เลย
สวัสดีครับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
ภูเก็ตไฟท์คลับครับ
ที่เดิมเลยที่ภูเก็ต
ครับที่เดิม
และใครช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีโลโบมีวิกเตอร์ฮูโกแล้วก็มีคิวพยัคฆ์พันพยัคฆ์ครับ
ตอนนี้บัวเขียวอายุ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ
สูงเท่าไหร่นะสูง
ร้อยเจ็ดห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้บัวเขียวมาเจอกับ หนึ่งอุบล
ครับหนึ่งอุบล
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยเลย
ครั้งแรกเลย
ไม่ครั้งแรกครับ
แล้วรู้ไหมหนึ่งอุบลมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเข่าเออมวยฝีมือก็ได้ครับ
วันนี้มาเจอหนึ่งอุบลนะ
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
เออเรื่อยๆไปก่อนครับ
อ่าตามสไตล์เราไป
ครับ
เดี๋ยวไปแก้ไขวุ้ยคุยดีเนาะ
ครับครับ
ล่าสุดเลยบัวเขียวต่อยไว้ที่
เอ่อ World Siam Stadium ครับ
ที่
ที่
อ๋อตะวันนา
World ครับ
วันนั้นเป็นไง
ครับชนะคะแนนชนะเพชรน้ำงามครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสามแต่มีชิงเข็มขัดด้วยใช่ไหม
ครับมีครับ
อ่าคิดว่าวันนี้เอาแชมป์กลับบ้านไหม
เอาครับ
มั่นใจเลย
ต้องต้องเอาครับให้ได้ครับ
อ่า อ่าเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลดจุดสองครับ
จุดสองผ่านเรียบร้อยแล้ว
เรียบเรียบร้อย
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาแชมป์กลับบ้านเลยนะ
ครับพร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
ก็มาสามโลสามโลกว่าๆครับ
ต่อยมวยไทยของบัวเขียวที่ต่อยเท่าไหร่
เกือบเจ็ดสิบทั้งหมดครับทั้งหมดเจ็ดสิบ
คน อเมริกา
อเมริกา
เอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับ uh, thank you everybody who watches me today. It's gonna be a really good fight, so don't miss ครับก็ขอบคุณทุกแฟนมวยทุกคนที่ติดตามบัวเขียวครับวันนี้จะเต็มที่แน่นอนครับอย่าพลาดอย่าพลาด
วันนี้ อ่ะ เอาเข็มขัดกลับบ้านด้วย
ครับเอากลับบ้านแน่นอน
อ่ะวันนี้ขอให้บัวเขียวโชคดีก่อนครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ